สวัสดีครับวันนี้พบกับครูก้าวนะครับวันนี้ครูก้าวจะมาสอนนะครับวิชาหน้าที่พลเมืองนะครับของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษานะครับวันนี้นะครับเราจะมาเรียนกันในเรื่องของนะการมีส่วนร่วมนะครับในการเมืองการปกครองนะครับซึ่งนะครับก็จะอยู่ในหัวข้อของการเลือกตั้งนะครับอย่างมี วิจารณญาณนะครับเดี๋ยวนะครับก่อนอื่นเลยนะครับเดี๋ยวครูจะ พาไปทำความรู้จักก่อนนะครับว่าการเลือกตั้งนะครับ คืออะไร นะครับประเทศของเรานั้นนะครับปกครองในระบอบอะไรครับนักเรียน เยี่ยมมากครับปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นพระประมุขนะครับ ทีนี้การเลือกตั้งเนี่ยนะครับมันคือการที่ราษฎรนะครับหรือว่าเราเนี่ยนะครับใช้สิทธิ์ของตนเองนะครับลงคะแนนเสียงเลือกตัวแทนนะครับเพื่อทำหน้าที่ นะครับ ทำหน้าที่อะไรนะครับเลือกตัวแทนไปทำหน้าที่แทนเราในการปกครองนะครับในระดับประเทศนะครับอย่างเช่นนะครับการเลือกตั้งนะครับสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร การเลือกตั้งนะครับสมาชิกสภาจังหวัดนะครับการเลือกตั้งที่เป็นประชาธิปไตยนั้นนะครับต้องเป็นการเลือกตั้งโดยเสรีกล่าวคือครับนักเรียนต้องเปิดกว้างให้อิสระในการตัดสินใจนะครับทั้งในแง่ของผู้สมัครและผู้ออกเสียงนะครับทั้งนี้เนี่ยนะครับต้องเป็นไปโดยบริสุทธิ์ยุติธรรมนะครับไม่มีการชี้นำนะครับหรือการบังคับขู่เข็น นะครับ ถามว่านะครับทำไมล่ะครับก็เพื่อให้มันเกิดความยุติธรรมนะครับได้ให้เราเนี่ยสามารถใช้สิทธิเสรีภาพของเราได้อย่างเต็มที่นะครับ ถามว่าความสำคัญของการเลือกตั้งคืออะไรล่ะนักเรียนในเมื่อประชาชนเนี่ยนะครับเป็นผู้ที่มีอำนาจนะครับในการปกครองประเทศนะครับในสภาพสังคมปัจจุบันเนี่ยย่อมเป็น ไปไม่ได้นะครับที่ประชาชนทุกคนเนี่ย จะทำหน้าที่นะครับปกครองประเทศพร้อมๆกันเพราะอะไร เอาแบบนี้นักเรียนคิดดูนะครับเราอยู่ในห้องเรียนเนี่ยนะครับนึกย้อนกลับไปปีที่แล้วนะครับอยู่ในห้องเรียนเนี่ย ทีนี้เราจะต้องเลือกหัวหน้าห้องใช่ไหมเพราะเราหรือว่าสมาชิกในห้องเราทุกคนเนี่ยไม่สามารถที่จะมาบริหารห้องเรียนได้พร้อมๆกัน นึกออกไหมครับ จึงจำเป็นที่ต้องเลือกผู้แทนเข้าไปทำหน้าที่แทนเราก็คือเลือกหัวหน้านั่นเองนะครับก็เหมือนกันนะครับก็มันเป็นการปลูกฝังนะครับเกี่ยวกับประชาธิปไตยในโรงเรียนนะครับทีนี้นะครับประชาชนเนี่ยก็สามารถที่จะเปลี่ยนผู้แทนซึ่ง เป็นผู้ใช้อำนาจแทนเราเนี่ยได้โดยเลือกผู้แทนที่เราเนี่ยนะครับเห็นว่า มันเป็นประโยชน์นะครับแก่ส่วนรวม ตามแนวทางที่เราเนี่ยครับต้องการโดยพิจารณาจากนโยบายนะครับของผู้สมัครนะครับหรือพรรคนะของผู้สมัครนั้นนะครับ ทีนี้นะครับแล้วถ้าถามต่อไปว่าครูก้าวการเลือกตั้งผู้แทนในระดับต่างๆเนี่ยนะครับการเลือกตั้งในประเทศไทยเนี่ย มันมีอยู่หลายระดับนะแล้วมันมีระดับอะไรบ้าง มันเริ่มตั้งแต่นะครับระดับหมู่บ้านเลยนักเรียนนะครับในระดับหมู่บ้านเนี่ยนะครับก็อาจจะเป็นการเลือกนะผู้ใหญ่บ้านนะครับกรรมการหมู่บ้าน นะเลือกสมาชิกสภาท้องถิ่นนะครับอันนี้ก็จะเป็นระดับหมู่บ้านก็จะเป็นผู้ใหญ่บ้านนะครับในระดับตำบลนะครับก็ จะเป็นนะครับในส่วนของกำนันนะครับแล้วก็ ผู้บริหารท้องถิ่นนะครับหรือว่านายกอบต.นั่นเองนะครับหรืออาจจะเป็น เทศบาลนะครับเทศบาลซึ่งเทศบาลเนี่ยมันก็เป็นการที่มีการยกฐานะนะครับขึ้นมาจาก องค์การบริหารส่วนตำบลนั่นแหละครับนะครับทีนี้นะครับในส่วนของเทศบาลเนี่ยมันจะมีข้อปลีกย่อยอยู่นิดนึงไหนๆก็พูดแล้วนะขอเพิ่มนิดเดียวนะครับในส่วนของเทศบาลเนี่ยนะครับมันจะเริ่มนะมันเป็น มันเริ่มมาจาก หมู่บ้านหมู่บ้านเสร็จมาเป็นตำบลตำบลเสร็จเป็นเทศบาลเทศบาลจะมี3อย่างก็คือเทศบาลตำบลเทศบาลเมืองเทศบาลนครนะครับมันก็จะมี เงื่อนไขนะครับการเลื่อนระดับการเป็นนะครับเทศบาลนะครับต้องเป็นไปตามเงื่อนไขที่กฎหมายกำหนดนะครับถัดมานะครับถ้าในระดับอำเภอนะก็จะเป็นนะครับสมาชิกสภาเทศบาลแล้วก็สมาชิกสภาเมืองพัทยานะครับ ในส่วนของ ในแต่ละอำเภอเนี่ยนะครับ ถามว่าไอตัวเทศบาลเนี่ยนะครับ มันมีหลายๆเทศบาลได้ไหมนะครับ ได้นะครับและจังหวัดเรานะครับก็นับได้ว่านะครับเป็นจังหวัดที่ มีเทศบาลนะครับ คือถือว่าเยอะที่สุดนะในส่วนของเทศบาลเมืองนะครับเยอะที่สุดในประเทศไทย นะครับทีนี้เรามาดูในระดับจังหวัดนะครับในระดับจังหวัดเนี่ยนะครับก็จะเป็นสมาชิกสภาจังหวัดนะครับและการเลือกตั้งนะครับในกรุงเทพมหานครนะครับก็คืออบจ.นะครับและก็กทมนะครับก็ได้แก่นะครับการเลือกตั้งผู้ว่าราชการ กรุงเทพมหานครนะครับการเลือกตั้ง สมาชิกสภากทมนะครับและการเลือกตั้ง สมาชิกสภาเขตนะครับก็ จะอยู่ในของกทมนะครับ แล้วก็ในระดับชาตินะครับก็จะมีการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรนะครับแล้วก็สมาชิกวุฒิสภานะครับก็เอาแบบคร่าวๆพอนะครับนักเรียนนะอย่าลงรายละเอียดเยอะนะครับทีนี้นะครับแล้วถามว่าเราเนี่ยนะครับ สามารถเข้าไปมีส่วนร่วมในการเลือกตั้งอย่างไรได้บ้างนะครับการที่เราจะเข้าไปมีส่วนร่วมในการเลือกตั้งได้นั้นนะครับนักเรียนเนี่ยนะครับจะต้องมีอายุกี่ปี ต้องมีอายุ 18 ปีบริบูรณ์นะครับ18 ปีขึ้นไปนะครับเราก็ต้องไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งนะครับถามว่าครูก้าวแล้วถ้าผมไม่ไปใช้สิทธิ์เลือกตั้ง แล้วผมจะผิดอะไรหรือเปล่านะครับก็นะครับนักเรียนอาจจะเสียสิทธิ์ไม่ใช่อาจจะนะครับนักเรียนจะเสียสิทธิ์นะครับใน การลงสมัครนะครับรับเลือกตั้งอะไรเหล่านี้ได้นะครับ มันก็จะมีความผูกพันเกี่ยวพันกันอยู่นะครับเพราะฉะนั้นนะครับสิ่งไหนก็ตามที่กฎหมายนะครับให้เรานะครับให้เราปฏิบัติประพฤติตามเราก็ควรจะประพฤติปฏิบัติตามกฎหมายนะครับนอกจากเราจะไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งแล้วนะครับเราก็สามารถที่จะร่วมรณรงค์ นะครับการเลือกตั้งได้ด้วย นะครับ อย่าลืมไปเลือกตั้งนะครับอะไรเหล่านี้นะครับ อย่านอนหลับทับสิทธิ์นะร่วมกันหรือว่าชวนกันไปเลือกตั้งได้นะครับ หรือนะครับอาจจะร่วมเป็นพยานหรือคณะกรรมการประจำหน่วยการเลือกตั้งก็ได้นะครับอาจจะไปดูเขานับคะแนนหรือว่าอาจจะเป็นคณะกรรมการการเลือกตั้ง นะครับประจำหน่วยการเลือกตั้งก็ได้นะครับ ทีนี้นะครับการมีส่วนร่วมเนี่ยเหมือนที่บอกไปเมื่อกี้นะครับเมื่อเราอายุครบ18ปีบริบูรณ์แล้วเนี่ยนะครับการที่เราออกไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งเนี่ยนะครับเราก็จะต้องเรียกได้ว่าเลือกตั้งด้วยความซื่อสัตย์สุจริตทุกครั้งนะนักเรียนนะทุกครั้งนะครับอันนี้ย้ำนะรวมถึงนะครับเราเนี่ยจะต้องไปเป็นพยานนะครับในการนับคะแนนการเลือกตั้งนะครับเพื่อให้การเลือกตั้งนั้นนะครับมันเรียกได้ว่าสุจริตโปร่งใส นะครับแล้วก็รวมถึงเราอาจจะเป็นคณะกรรมการประจำหน่วยการเลือกตั้งที่เรา พักอาศัยอยู่นะครับในบริเวณนั้น แล้วก็ให้ความช่วยเหลือในการจัดการเลือกตั้งด้วยความสมัครใจนะครับในส่วนของการตัดสินใจนั้นนะครับเรานะครับ จะต้องเรียกได้ว่าเลือกตั้งอย่างมีวิจารณญาณนะครับก็คือ รับฟังนโยบายของพรรคการเมืองทุกพรรคนะอย่างเท่าเทียมกัน ไร้อคตินะเลือกผู้แทนที่มีความซื่อสัตย์สุจริตมีความรู้ความสามารถเสียสละ และความพร้อมที่จะทำงานเพื่อส่วนรวมอย่างแท้จริงนะครับไม่สนับสนุนนะนักการเมืองนะครับที่ ซื้อสิทธิ์ขายเสียงและแจ้งให้คณะกรรมการการเลือกตั้งนะครับทราบเมื่อพบนะการซื้อสิทธิ์ขายเสียง นะครับ ทีนี้เรามาสรุปกันนะครับในส่วนของวันนี้เนี่ยนะครับการที่เราเนี่ยจะเลือกตั้งอย่างมีวิจารณญาณได้นั้นนะครับเราเนี่ยจะต้องวางตนเป็นกลางใช่ไหมคำนึงถึงผลประโยชน์ส่วนรวมแล้วก็ซื่อสัตย์ต่อตนเองแล้วก็ไม่ ขายเสียงนะครับและการที่เราจะไปเลือกตั้งได้นั้นเราจะต้องมีอายุเท่าไหร่ เยี่ยมมาก18ปีบริบูรณ์ใช่ไหมครับ18ปีบริบูรณ์นะครับเราก็ต้องไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งนะ ไปใช้สิทธิ์นะก่อนไปใช้สิทธิ์ก็อาจจะไปรณรงค์ชวนกันไปเลือกตั้งนะครับ หรือว่าอาจจะไปเป็นพยานในการนับคะแนนนะครับหรือเป็นคณะกรรมการประจำหน่วยการเลือกตั้งก็ได้นะครับเดี๋ยวการบ้านนะครับเดี๋ยวครูจะใส่เอาไว้ในตัว Google Classroom นะครับนักเรียนก็ อย่าลืมเข้าไปทำนะครับแล้วก็นักเรียนก็สามารถที่จะสแกน QR code ที่ด้านล่างหน้าจอนี้นะครับมันจะมี QR code ให้นักเรียนลิงก์เข้าไปใน ตัวของ Google Classroom ได้นะครับก็อย่าลืมเข้าไปทำด้วยนะครับและที่สำคัญนะครับพรุ่งนี้นักเรียนจะฉีดวัคซีนใช่ไหมก็ขอให้นักเรียน รักษาสุขภาพพักผ่อนให้เพียงพอนะครับแล้วก็ขอให้นักเรียนปลอดภัยห่างไกลจากโควิดนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ